มาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้เป็นเครื่องผลิตเงินกันค่ะ พี่ๆที่เขาทำมาก่อนเราเขาได้รับ 6 หลัก 7 หลักกันแล้วทุกคน ก่อนไปดูกดติดตามกดหัวใจแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนมีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยหาเงินได้วันละ100และ1,000ได้จริงค่ะ ทุกคนทำมาแล้วนะ1 ปีเนี่ยได้2 ล้านทุกคนด้วยมือถือเครื่องเดียว สอนฟรีเรียนฟรีให้หลายคนรับหมื่นรับแสนรับล้านรับพันมาเยอะแล้วนะคะไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเรียนฟรีดูฟรีจะได้มีรายได้ด้วยมือถือหนึ่งเครื่องไปด้วยกันค่ะสำหรับใครที่เข้ามาเรียนแล้วดูฟรีเรียนฟรีมีผลลัพธ์เป็นยังไงกันไหนลองมาแชร์ บอกต่อกันได้ค่ะ และนะเราจะมีเงินเข้าเป็นรายนาทีแบบนี้เลยทุกคนดูนะ1 นาทีที่แล้ว1 นาทีที่แล้วเนี่ยค่ะรับเงินอย่างนี้เลยค่ะรับเงินเพิ่ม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 ค่ะทุกคนโอ้โหแล้วมันก็จะส่งผลให้เรารับรายได้นะคะหลักแสนหลักล้านแบบนี้ค่ะอยากจะช่วยคนไทยว่างงานตกงานนะคะทำคู่งานประจำทำเป็นรายได้หลักรายได้เสริมให้มีรายได้มือถือหนึ่งเครื่องค่ะทำเงินวันละ100และ1,000หรือมากกว่านั้นได้จริงค่ะโอ้โหแม่น้ำได้จริงสุดยอดมากพี่วันได้จริงสุดยอดมากพี่ซีโอได้เป็นวินาทีสุดยอดมากพี่ไก่ก็ได้ค่อยๆนะคะคุณพิมก็ได้พี่อภาพรก็มาพี่ต้อมนะคะแม่น้ำพี่โบนะคะพี่นัทชนได้หมดเลยถ้ามันดีอย่างนี้เด็ดฟรีดูฟรีนะคะใครสนใจติดต่อเจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปทักคอมเมนต์ขอติดต่อเข้ากลุ่มไลน์ดูฟรีเด็ดฟรีดูต้องทำเงินได้ทันทีเอาไม่เอาเอารีบเลยค่ะถูกต้องกฎหมายถูกตามกฎหมายสนับสนุนโดยอาลีบาบาค่ะแจ็คมาอาลีบาบานะคะหุ้นส่วนเดียวกับลาซาด้าเข้ามาเลยเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดทันสมัยที่สุดในประเทศไทยค่ะทุกคนรู้ก่อนรวยก่อนทำก่อนรวยก่อนค่ะและมีคนสำเร็จมากแล้วนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมีคนนะคะมาตรงนี้มากกว่า4 ล้านคนแล้วคนไทยไม่รู้อีกเยอะรีบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราด่วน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 ค่ะ